สวัสดีครับ ผมวรรณ มีเรื่องน่าประหลาดใจเกี่ยวกับความฉลาดของมนุษย์ บางอย่างตั้งแต่เกิดมาก็ไม่มีใครสอนสั่ง บางคนก็ไม่ได้นับถือศาสนาใดๆ แต่ก็สามารถแยกแยะได้ว่าอะไรดี อะไรชั่ว และก็ยังรู้ได้ว่าถ้าทำสิ่งเหล่านั้นลงไป ก็จะมีผลกระทบต่อชีวิตของตัวเอง แต่ในชีวิตจริงยังมีคนจำนวนมากที่พอใจที่จะทำร้ายร่างกายตัวเองอยู่ตลอดเวลา ราวกับว่าไม่อยากมีชีวิตอยู่อย่างปกติ นี่มันอะไรกัน วันนี้ผมอายุ 67 ปีแล้ว ถือว่าเป็นตาเฒ่าคนหนึ่ง แต่ผมรู้สึกว่าสุขภาพผมดีกว่าเมื่อตอนอายุ 50 ปีเสียอีก ถ้าในตอนนั้นคะแนนเต็มร้อย ผมให้สุขภาพผมอยู่ที่ 40 มาตอนนี้คะแนนเต็มร้อยเอาไปเลย 80 ที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่าผมเปลี่ยนวิธีคิด วิธีกิน การนอน การออกกำลังกาย และนั่งสมาธิเป็นประจำ ความจริงที่ปรากฏอยู่บนโลกนี้ เราจะเห็นคนเจ็บป่วยมากมาย ส่วนมากมาจากการทำตัวเองทั้งสิ้น เขาเสพความโลภความอยากจะกินอาหารแต่ที่อร่อย ทั้งๆที่รู้ว่าความอร่อยก็ต้องปรุงด้วยสารที่เป็นอันตรายต่อร่างกาย กินอาหารอร่อยแล้ว ก็มากินยาเป็นกำๆ ไม่กินยาหรือกินยาก็ตายอย่างอนาถอยู่ดี ปีที่แล้วผมได้ดูรายการ Power Success Evolution เขาสัมภาษณ์ดร.เลมอน ฟาซิสเป็นชายอายุ 75 ปี เขาเขียนหนังสือชื่อว่าคุณจะไม่มีทางป่วยอีก ดร.เลมอนเล่าว่าตอนอายุ 48 ปี เขาป่วยหนัก เพื่อการดิ้นรนเอาชีวิตรอด เขาจึงได้ศึกษาเรื่องสุขภาพอย่างจริงจัง จนในที่สุดเขาก็พบสิ่งมหัศจรรย์ มาถึงตอนนี้ 26 ปีแล้ว ที่เขาไม่เคยป่วย ไม่เคยกินยาใดๆ และยังมีจิตใจแจ่มใส แต่เป็นไข้หวัดเล็กๆน้อยๆเพียงครั้งเดียว สิ่งที่เขาทำก็คือเขาเลือกกิน ออกกำลังกายและนั่งสมาธิเป็นประจำ มีวาทะที่กินใจผมอยู่ประโยคหนึ่งก็คือ เขาพูดว่าถ้าอยากมีสุขภาพดีแล้วก็ไม่ว่ากรณีใดๆ ต้องไม่กินน้ำตาล กินน้ำตาล1ช้อนภายใน1ชั่วโมง ภูมิต้านทานของร่างกายก็จะลดลง 50% การที่มีคนบอกว่าตัวเองป่วย ก็เพราะว่าที่แท้คุณไปลดภูมิต้านทานของตัวเองต่างหาก จึงทำให้เชื้อโรคเข้าไปในร่างกายได้ กินน้ำตาล 1-2 ช้อน จะทำให้ร่างกายปั่นป่วนไปนาน 6-8 ชั่วโมงทีเดียว เขาจึงเชื่อว่าน้ำตาลคือสารพิษชนิดหนึ่ง ที่มีโทษร้ายแรงกว่าแอลกอฮอล์และดูดบุหรี่เสียอีก เพราะว่าน้ำตาลเป็นต้นเหตุที่ก่อให้เกิดสารพัดโรคที่สำคัญก็คือโรคเบาหวาน โรคอ้วน โรคมะเร็ง โรคหัวใจ ความดันโลหิต และกระดูกพรุน อันที่จริงคาร์โบไฮเดรตนั้นคือพลังงานที่สำคัญสำหรับชีวิตมนุษย์ เพราะมันประดุจดังเชื้อเพลิงที่ทำให้ชีวิตเราเดินต่อไปได้ แต่ในขณะเดียวกันมันก็มีโทษอย่างมหันต์ถ้าเรากินมากเกินไป เราทุกคนรู้ดีว่าไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลหรือคาร์โบไฮเดรตทั้งเชิงเดี่ยวและเชิงซ้อน มันคืออาหารชนิดเดียวกัน เพราะเมื่อคาร์โบไฮเดรตเข้าไปสู่ร่างกาย ก็จะเปลี่ยนเป็นน้ำตาลทันที ทีนี้อยากให้ท่านผู้ชมหันมามองชีวิตประจำวันของเราบ้าง เรากินข้าวแต่ละมื้อหลายทัพพี แต่ท่านทราบไหมครับว่าข้าวเพียง1ทัพพีนั้นมีคาร์โบไฮเดรตถึง 20 กรัม ขนมปัง 1 ชิ้นมีคาร์โบไฮเดรตถึง 15 กรัม เราก็ไม่ได้กินข้าวเปล่าๆ เรายังมีกับข้าวด้วย กับข้าวแต่ละอย่างก็มีคาร์โบไฮเดรตจำนวนหนึ่ง มีน้ำตาลอย่างน้อย 6-7 กรัม น้ำหวาน 1 ขวดมีน้ำตาล 10-12 ช้อน หรือราว 45 กรัม นี่เพียงแค่1มื้อ ถ้ากินข้าว3มื้อรวมกับของว่างอีก อย่างเช่นกาแฟ1ซอง 17 กรัม ที่มีน้ำตาลครีมเทียม ซึ่งมีส่วนผสมของไขมันทรานส์รวมกัน 13 กรัม ที่เหลือมีกาแฟเพียง 4 กรัม ตกลงเรากินน้ำตาลวันละกี่กรัมกันแน่ การที่เรากินน้ำตาลมหาศาลขนาดนี้ ร่างกายคนเราที่ไหนจะรับได้ มันน่าหดหู่ใจที่เราได้เห็นคนเราเต็มใจที่จะกินสารพิษเข้าสู่ร่างกาย จนเป็นนิสัย ปกติแล้วร่างกายของคนเรานั้นจะมีน้ำตาลประมาณครึ่งช้อนชา แต่สำหรับคนที่สุขภาพดีน้ำหนัก 75 กิโลกรัมขึ้นไป ก็จะมีน้ำตาลราว 5 กรัมหรือช้อนชานิดๆ แต่เนื่องจากร่างกายเราเป็นสิ่งมหัศจรรย์ มีระบบจัดการน้ำตาลได้ ทางการแพทย์จึงแนะนำให้เราบริโภคน้ำตาลไม่ควรเกิน 24 กรัมต่อวัน หรือราว 6 ช้อนชา แต่สำหรับผู้สูงอายุก็ต้องบริโภคน้อยลงกว่านั้น ไม่ควรเกิน 16 กรัมต่อวัน มาถึงตอนนี้ก็คงเห็นแล้วล่ะครับว่า แทบไม่มีใครบริโภคน้ำตาลได้ตามคำแนะนำของแพทย์ มีแต่บริโภคมากกว่า เราจึงพบว่ามีผู้ป่วยจำนวนมหาศาลบนโลกนี้ที่เจ็บป่วยด้วยการบริโภคน้ำตาลเกินความจำเป็น ความหวานทำให้อาหารอร่อย จึงทำให้คนเกิดกิเลส สำหรับคนสุขภาพดีแล้วก็เขาจะใช้สติไม่หมกเมาไปกับกิเลส ความอยากกินตามใจปาก เขาจึงไม่เกิดปัญหาใดๆ คติของผมในวันนี้ก็คือ การกินอาหารแต่ละคำอาหารนั้นจะต้องไม่ทำให้เกิดพิษต่อร่างกาย และควรออกกำลังกาย นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ และอย่าลืมภาวนาทำให้จิตใจแจ่มใสเบิกบาน เหมือนกับที่ดร.เลมอนเขาทำท่านจึงจะกลายเป็นคนที่มีสุขภาพดี แตกต่างจากคนทั่วๆไปจำนวนมากที่มีสุขภาพย่ำแย่ ในคลิปนี้ผมเพียงอยากจะนำเสนอความภูมิใจของผม ว่าทำไมสุขภาพของผมในปัจจุบันจึงดีกว่าแต่ก่อน ถ้าใครอยากสุขภาพดีก็ลองพิจารณาทำดู ผมว่าไม่เหลือบากกว่าแรงนะครับ